ก็วันนี้มาร่วมงานแถลงข่าวของวันลุมพินีแต่ว่าของเราสองคนเนี่ยวันไหนเนาะ
ครับผม 29 กันยา
ก็การฟิตซ้อมเนี่ยเห็นดีทั้งคู่เลย
ครับผม
กันเนี่ยก็ซ้อมพีเคเพชรมรกตเนี่ยซ้อมอยู่เพชรยินดี
ครับผม
อ้าวกัน เจอเพชรมรกตนี่ถือว่าเป็นการไปท้าชิงเหรอ
ครับผม
ยังไงบ้างเจอเพชรมรกตน้องไปนี่
ก็พี่เป็นแชมป์ครับถ้าพี่เขาไม่เป็นแชมป์ผมก็คงไม่ท้าพี่ก็หรอกครับ
ลองพูดอีกทีที่วันนั้นพูดว่าไงนะ
อ๋อพี่ดูอยู่ป่ะครับอะไรเงี้ย
ที่อยู่ไปแล้วก็ว่า
ฮะ
เราว่าอะไรนะ
See you soon
See you soon
เจอกันเร็วนี้ครับ
แต่ก็เพชรมรกตนี่ก็พูดกลับมา ว่าไงนะวันนั้นที่ลงคลิปไปตลกตลกอ่ะเขาบอกว่า
เดี๋ยวพอกัน
see you soon เดี๋ยวพบกันเดี๋ยวพบกัน เอากันฝากแฟนคลับหน่อยไฟต์นี้
ครับก็วันที่29นี้ฝากดูด้วยครับว่าน่าจะมันมากคิดว่าสูสีมากเป็นคู่ที่น่าดูมากๆครับ
น้ำหนักเท่าไหร่
70 กิโลครับ
ก็เป็นแชมป์ของเพชรมรกตนี่แหละ
คือเป็นได้เปรียบ
เราเนี่ยซ้อมอยู่พีเคฟิตซ้อมดีอยู่แล้ว ก็ฝากแฟนคลับอีกรอบหนึ่งน้องแฟนคลับพีเคแฟนคลับของตะวันฉายเนี่ย
ก็ ครับก็แฟนคลับตะวันฉายแฟนคลับพีเคครับแฟนคลับทุกๆสองคนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย29นี้ครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมโอเคน้องขอบคุณมากอ่ะเพชรมรกตเราฐานะเป็นแชมป์
ครับ ครับผมก็ฝากติดตามช่วยเชียร์ทั้งสองคนนะครับก็ทำหน้าที่เต็มที่ครับผม
ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของวงการมวยไทยนะ
ครับ
ก็ทั้งคู่
ต่อยกันให้สนุกครับผม
ยังไงก็เข็มขัดอยู่ประเทศไทยแน่นอน
ครับผม
ฝากแฟนคลับเพชรยินดีแล้วก็แฟนคลับเพชรมรกตหน่อย
ครับช่วยติดตามนะครับช่วยส่งกำลังใจให้ผมด้วยครับผมครับผม
จะทำให้ดีที่สุดคิดว่าเข็มขัดแชมป์อยู่ที่เราไหม
ดีที่สุดแน่นอน ก็คิดว่ายังอยู่ที่เดิมครับ
โอเคเนาะขอบคุณทั้งคู่ครับนี่แหละครับแฟนคลับเยอะทั้งคู่เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับแล้วครับ
เป็นไงครับวันนี้เราก็ได้เห็นบทสัมภาษณ์แล้วนะครับระหว่างตะวันฉายและเพชรมรกตนะครับก็ทั้งคู่นะครับก็จะเจอกันในวันที่ 29 นะครับวันพฤหัสที่ 29 กันยายนนี้นะครับวันนี้เราก็ได้เห็นรูปร่าง นะครับช่วงชกนะครับดูว่าใครสูงใครต่ำกว่ากันนะครับก็ถือว่ารูปร่างนี้ไม่หนีกันนะครับก็สูสีนะครับเดิมทีนี่เพชรมรกตชกกับใครนี่ก็ได้เปรียบคู่ชกตลอดนะครับไฟนี้นี่ก็ถือว่า เจอกับตะวันฉายประเภทสูงยาวเหมือนกันนะครับและก็เป็นมวยที่กำลังสดร้อนแรงด้วยนะครับก็ถือว่าไฟนี้นี่ก็วัดกันไปเลยนะครับค่ายใหญ่เจอค่ายใหญ่ครับ PK เจอกับเพชรยินดีนะครับแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนเอวนะครับส่วนเจ้าเพชรมรกตนี่ก็บอกแล้วนะครับเข็มขัดต้องอยู่ที่เดิมนะครับตะวันฉายนี่ก็น่าจะไม่ยอมนะครับไฟนี้เจ้าตัวตั้งใจมากๆครับเรียกได้ว่าซ้อมหนักทุกวันนะครับคู่ปั้มคู่ซ้อมในค่ายนี่ก็เพียบนะครับทั้งแสงมณีก็มีนะครับแล้วก็เพื่อนๆในค่ายนะครับแสงมณีกุหลาบดำก็ซ้อมอยู่นี่นะครับก็ถือว่ามีเยอะนะครับนักมวยดังๆก็ไฟนี้นี่เจ้าตัวนี้ตั้งใจมากๆครับอยากจะกระชากเข็มขัดแชมป์ของเพชรมรกตมาคาดเอวให้ได้นะครับ แต่ไม่ว่าคู่นี้นะครับไม่ว่าตะวันฉายหรือเพชรมรกตนะครับใครชนะนะครับเข็มขัดแชมป์นะครับก็ยังอยู่ที่ประเทศไทยนะครับก็ถือว่าก็ต้องส่งกำลังใจเชียร์ทั้งคู่นะครับถึงจะ เป็นการป้องกันแชมป์ของเพชรมรกตนะครับและตะวันฉายเป็นผู้ท้าชิงนะครับเป็นศึกสายเลือดนะครับเราก็เชียร์ทั้งคู่แหละครับไม่ว่ายังไงก็เข็มขัดอยู่ที่เดิมนะครับก็คืออยู่ประเทศไทยนะครับส่วนจะเปลี่ยนเอวหรือไม่อันนี้ก็รอติดตามนะครับวันที่ 29 กันยายนนี้นะครับแฟนมวยนะครับรักใครชอบใครนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับก็หากผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมี rate ราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ